ชั่งหน่อยโลครึ่งได้ไอ้โลสาม รวมของ
โลสามพอดี
เขียนมะยงชิด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีใครมาแต่ว่าทางเราสวนละอองฟ้าคุณเหม่นนะคะ ก็จะขอแจ้ง ในความไม่สะดวกนะคะสำหรับวันนี้ สำหรับลูกค้าที่สั่งผลมะยงชิดแล้วก็มะปรางหวานของทางสวนละอองฟ้าคุณแหม่มไว้นะคะ วันนี้ก็ต้องขออภัยขออภัยไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า ทางสวนเนี่ยอาจจะทางสวนไม่สามารถที่จะจัดส่งให้ภายในวันนี้ได้นะคะ ก็จะอาจจะเป็นเลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะล่าช้าไปสักหน่อย ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ชั่งหน่อย
ช่างหน่อย
โลแปดรวมของ
โลแปดรวมสองสองโลไปเลย แถมไปเลยค่ะสำหรับลูกค้า อันนี้ที่เราจะส่งจะเป็นลูกค้าที่สั่งกันมาล่วงหน้าแล้วนะคะ ซึ่งก็คือเมื่อเช้าเนี่ยเราไปเก็บกันได้ ยังไม่ถึงครึ่งค่ะ แต่ว่ามีเรื่องด่วนเข้ามาซะก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สั่งมะยงชิดแล้วก็มะปรางหวานกับทางสวนละอองฟ้าคุณแหม่มไว้แล้ว พรุ่งนี้ที่นัดรับนะคะ ก็จะยังไม่ได้รับสินค้านะคะ เนื่องด้วยวันนี้ประกาศขอปิดสวนชั่วคราวแค่หนึ่งวันค่ะ ก็คือทางสวนเนี่ย มีธุระสำคัญมากที่ต้องไปทำกันนะคะ ก็คือ สวนเราส่งผลมะปรางหวานนะคะ เข้าประกวดแล้วได้รางวัล ก็เลยวันนี้ต้องไปรับรางวัลค่ะ รางวัลที่เราได้ก็คือ
รองอันดับหนึ่ง ชนะเลิศมะปรางหวาน
อ่ารองอันดับหนึ่งนะคะ ชนะเลิศมะปรางหวาน ประเภทมะปรางหวานนะคะ ก็คือได้รองอันดับหนึ่งแล้วก็อีกอีกรางวัลหนึ่งก็จะเป็น
ชมเชยมะปรางหวาน
เป็นชมเชยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยประกาศปิดสวนชั่วคราวค่ะ ขออภัยลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สั่งสินค้ากับเราเอ่อเอาไว้ล่วงหน้าแล้วยังไม่ได้รับสินค้าภายในวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะเลื่อนไปเป็นอีกวันถัดไปนะคะ ต้องขออภัยอย่างยิ่งค่ะ ขอตัวไป ให้คุณแหม่มไปขึ้นเวทีรับรางวัลสักนิดนึงค่ะ
อ่ะกล่องนี้ ชิดหนึ่งหวานครึ่ง ชิดหนึ่งหวานครึ่งช่างแล้ว
ช่างแล้วอ๋อ
แปะหน้ามะปรางหวานเลย เขียนกระดาษเอสี่มะปรางหวาน
ก็รีบจัดส่งสำหรับลูกค้าที่สั่งเอาไว้นะคะตกค้างบ้างนิดหน่อย เขียนปะหน้าอะไรนะน้อง หลังจากวันนี้ไปก็จะเปิดสวนปกตินะคะ รับออเดอร์ทุกวันค่ะ ช่วงนี้มะยงชิดแล้วก็มะปรางหวานกำลังสุกพอดีทานนะคะสำหรับสวนเราเนี่ยยังไม่งอมนะคะ ขอบอกเลยเพราะว่าของสวนเราสุกเพิ่งจะเริ่มสุกนะคะสำหรับมะยงชิด ส่วนมะปรางหวานเนี่ยสุกมาสักพักนึงแล้วแล้วก็ไล่ๆสุกกันตามๆไปค่ะ ลูกค้าที่สนใจอยากรับประทานนะคะ ไม่มีเวลาว่างมาจังหวัดนครนายกก็สั่งออนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ สั่งได้ทั้งช่องทาง YouTube หรือว่าเป็นช่องทางเพจสวนละอองฟ้าคุณแหม่มก็ได้ค่ะ สำหรับลูกค้าเก่าที่รู้จักกับน้องไอซ์อยู่แล้วก็สั่งได้กับน้องไอซ์ได้เลยนะคะ หรือจะเป็นเพื่อนๆคุณแม่คุณแหม่มนะคะ เป็นเพื่อนเป็นญาติคุณแหม่มนะคะ ก็สั่งคุณแหม่มได้เลยนะคะ สั่งได้ทุกช่องทางเลยค่ะสำหรับสวนละอองฟ้าคุณแหม่มนะคะ ถ้าเกิดทราบช่องทางไหนก็สั่งช่องทางนั้นได้เลยนะคะ อันนี้เขียนปากข้างบนว่าอะไรนะน้อง เขียนปากข้างบนว่าข้างบนคืออะไร
มะปรางหวาน
มะปรางหวาน
มะปรางหวานแล้วก็เขียนที่หน้ากล่องว่า หวาน
หวานหนึ่ง เออชิด
หวานหนึ่งชิดครึ่ง
ชิด ชิดหนึ่งหวานครึ่งหรือเปล่า
เออ
ชิดหนึ่งหวานครึ่ง อ้าว
ไว้แล้วไปหน่อยเอาเรียบร้อยเลย
โอ้โหเตรียมตัวไปรับรางวัลแล้วคุณแหม่มเตรียมตัวขึ้นเวทีแล้วค่ะ
โอ้ สงสัยใช่
อ้าวแล้วไหนบอกจะใส่ไอ้นี่ไง กระโปรงไหม
ผ้าไหมอะเหรอ
เออ
นี่ค่ะแพ็ค
เขาให้ใส่ชุดสุภาพหรือชุดผ้าไทยเขาบอกเนี้ย
เรียบร้อยสวยงามแบบนี้นะคะเป็นกล่องผลไม้นะคะ
ผ้าไทยเหรอ
น่าจะอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้กล่องสองโล
เอาใส่ผ้าไหมเลยเหรอ เกงไม่ได้เหรอ
ก็เป็นกระโปรง กระโปรงสั้นเสมอเข่าก็ได้ไม่ต้องก็ถุงยาวก็ได้ไงก็ชุดแม่อะชุดชุดครึ่งตัวของแม่อะ
เออ เออได้ได้ผ้าไหมเลยเนาะสีชมพู
สีอะไรก็ไปเถอะ
โอ้มีเลขาดีจังเว้ย ก็ไม่รู้บอกอีกคนนี้
เพราะที่หนึ่งเขาเป็นถ้วยพระราชทานไงเขาก็เลยต้องเรียบร้อยนิดนึง
เนาะ ใช่ใช่
อ่าได้ยินไหมคะ เป็นถ้วยพระราชทานเลยนะคะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราจะมาอัปเดต ตอนรับรางวัลอีกทีแล้วกันค่ะ อีกรอบนะคะ ตอนรับรางวัลนะคะ แล้วมาเจอกันค่ะ